สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีจิตสมพงษ์เลขานุการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกมะม่วงค่ะ ซึ่งกลุ่มได้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2539 โดยมีนางเลียบคงชูดวงเป็นประธาน และมีสมาชิกเริ่มก่อตั้ง 10 ราย ได้มีการปลูกข้าวหอมกระดังงาและข้าวสังหยดนำมาแปรรูปเป็นข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิธีการผลิตในสมัยนั้นได้ใช้เครื่องผลิตแบบโบราณ ซึ่งมีการกระเทาะเปลือกและสีข้าวแบบครกเหยียบนำมาตำและก็นำใช้กระด้งร่อนข้าวเพื่อคัดแยกเอาส่วนที่ไม่พึงประสงค์ออกไปและนำมาบรรจุถุง ต่อมาในปี 2548 ได้มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนของกลุ่ม และนางเลียบคงชูดวงก็ยังคงเป็นประธานอยู่ ซึ่งต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นนางดวงใจบำรุงศักดิ์เป็นประธาน และได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มเพื่อดำเนินงานในแบบขององค์กร ได้ปฏิบัติงานเช่นนี้มาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมาถึงในปี 2560 กิจการของกลุ่มก็ได้ยุติลงด้วยสภาวะสุขภาพของสมาชิก และการขาดการประชาสัมพันธ์ทางด้านการตลาดและสาเหตุอื่นๆ เลยทำให้กิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกมะม่วงได้หยุดลงในระยะนั้น ในปีพ.ศ. 2562 นางปราณีจิตสมพงษ์ข้าราชการครูเกษียณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการกลุ่ม ได้ประสานงานไปยังสมาชิกสอบถามถึงปัญหาอุปสรรคของกลุ่ม ที่ทำให้ต้องเลิกกิจการดำเนินงานนั้น และได้เสนอแนวคิดและหาทางแก้ปัญหาเพื่อรวมกลุ่มและดำเนินกิจการเริ่มอีกครั้งหนึ่ง โดยได้ของบประมาณพนมจำนวน 70,000 บาท มาเพื่อซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบในการดำเนินงาน ปัจจุบันการดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกมะม่วง สามารถสร้างรายได้เสริมจากการผลิตการแปรรูปข้าวหอมกระดังงา มีกิจกรรมอื่นๆที่สามารถเอื้อต่อกันทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำการปลูกข้าวหอมกระดังงา กลางน้ำการแปรรูปข้าวหอมกระดังงา และปลายน้ำมีตลาดที่สามารถจำหน่ายสินค้า มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ได้แก่ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวหอมกระดังงา กราโนล่า ข้าวเกรียบ และกะหรี่ปั๊บ เป็นที่ต้องการของตลาดและผู้บริโภค มีความโดดเด่นสอดคล้องกับบริบทของชุมชน ผู้สูงอายุที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งผลให้ครอบครัวมีความอบอุ่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสร้างมูลค่าเพิ่มจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการปลูกฝัง สร้างจิตสำนึกให้กับ คนในชุมชน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก่อให้เกิดการพัฒนาคน พัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมการแปรรูปข้าวหอมกระดังงา ข้าวหอมกระดังงาเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพื้นเมืองที่มีการปลูกในจังหวัดนราธิวาสมาเป็นเวลายาวนาน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอตากใบ จุดเด่นของข้าวพันธุ์นี้มีกลิ่นหอมคล้ายดอกกระดังงา มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และได้เป็นสินค้า GI ของจังหวัดนราธิวาส ขั้นตอนการผลิตข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวหอมกระดังงา 1. นำข้าวเปลือกที่นวดเตรียมไว้ แล้วไปตากแดดประมาณ 12 ชั่วโมง 2. นำข้าวเปลือกที่ตากแดดแล้วมาสีกระเทาะเปลือกด้วยเครื่องสีข้าวชุมชน 3. นำข้าวที่ผ่านการสีแล้วมาคัดแยกส่วนที่ไม่พึงประสงค์ที่เจือปนอยู่ในข้าวออกไป 4. นำไปบรรจุถุงแล้วซีลสุญญากาศเพื่อยืดอายุผลิตภัณฑ์ กิจกรรมเสริมการทอผ้า การทอผ้าเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2550 โดยท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระ ได้ช่วยประสานงานไปยังศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนกี่ทอผ้าและเส้นด้ายเพื่อนำมาทอผ้า โดยอาคารได้รับการช่วยเหลืองบประมาณจากสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ ลักษณะดำเนินงานของกิจกรรมการทอผ้าไม่ได้เป็นรูปแบบที่ชัดเจน ซึ่งเป็นรูปแบบการจ้างเป็นชิ้นงานจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทร โดยทางศูนย์ได้ส่งเส้นด้ายมาให้ รายได้ขึ้นอยู่กับสมาชิกการทอ ถ้าทอได้เยอะก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนชิ้น ลายผ้าที่ทอ เช่น ลายลูกแก้ว ลายขัด เป็นต้น นอกจากกิจกรรมกลุ่มที่สมาชิกได้ร่วมกันทำอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น สมาชิกยังได้เล็งเห็นความสำคัญของการใส่ใจสุขภาพ คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของตนเองและครอบครัว สมาชิกได้ปลูกผักบริโภคในครัวเรือนและชุมชน ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักสวนครัวกินเอง เพื่อลดรายจ่าย มีส่วนเหลือก็สามารถจำหน่ายเพิ่มรายได้ จะได้มีสุขภาพที่ดี ปลอดโรค มีความเป็นอยู่ที่ดี ทำให้สมาชิกในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง และรวมไปถึงการจัดบ้านเรือนอย่างถูกอนามัย ทำให้บ้านเป็นบ้านเกษตรสมบูรณ์
ดีค่ะ ฉันนางยื่นทองคุป เป็นเกษตรกรบ้านโคกมะม่วง นี่บริเวณห้องนอนของยาย นี่เป็นบริเวณที่รับแขกที่นั่งเล่นรับ คนมาเที่ยว นี่คือห้องครัวที่ประกอบอาหารของยาย นี่ผักเกี้ยงที่ยายเก็บขายอยู่ทุกอาทิตย์นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาจิตสมพงศ์ เป็นแม่บ้านเกษตรกร บ้านโคกมะม่วง ขอเชิญชมบ้านดิฉันได้เลยค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่นั่งคุยกันของคนภายในครอบครัวค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนของดิฉันค่ะ นี่ห้องครัวสำหรับประกอบอาหารค่ะ ตรงนี้เป็นดินเตรียมปลูกสำหรับทำผักยกแคค่ะ นี่คือถังน้ำหมักค่ะสำหรับไป ทำปุ๋ยหมักแห้งค่ะ ตรงนี้ไว้สำหรับทำน้ำส้มควันไม้แล้วก็แกลบดำไว้ทำดินปลูกค่ะ อันนี้คือแปลงข้าวหอมกระดังงานะคะ ซึ่งปลูกโดยเกษตรอินทรีย์นะคะ สำหรับส่งไปในกลุ่มเพื่อทำการแปรรูปค่ะ